ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่เรียกว่ามหาสติปัฏฐาน 4 คือกายเวทนาจิตธรรม อารมณ์ของกายนะคะ อารมณ์ของกายที่จะเกิดขึ้นจากการเวทนาเนี่ยมันมีกรรมส่งผลนะคะ ต่อเนื่องมาอยู่ในขณะที่เรานั่ง จำแม่ชีไว้นะคะว่าไม่ต้องบังคับลมหายใจ หายใจตามปกติไม่ต้องบังคับลมหายใจ แล้วก็ทำตัวให้สบายนั่งให้สบาย แล้วตั้งตัวให้ตรง แล้วพยายามดูตามรู้ดูจิตอยู่ตลอด อันนี้เรียกวิปัสสนา ดูอารมณ์ที่เข้ามากระทบในจิต ถ้ากระทบแล้วโกรธก็ ให้รู้ว่าโกรธหนอ โกรธหนอ โกรธหนอ แม่ชีบอกเลยว่านั่งวันหนึ่ง18 ชั่วโมงเนี่ย ความเหนื่อยล้ามันจะทำให้เราเบื่อ แต่ความเบื่อก็เป็นวิปัสสนานะคะ อารมณ์ที่มากระทบมันเป็นอารมณ์ของความเบื่อก็เป็นวิปัสสนา ตอนนี้ช่วงที่ท่านนั่งแล้ว ท่านอาจจะคิดถึงบ้าน คิดถึงลูก คิดถึงใครก็แล้วแต่ ให้ดึงจิตกลับมาว่าคิดหนอ แล้วไม่คิดต่ออีก พยายามดึงจิตกลับมานะคะ ถ้าคิดเรื่องอะไร ให้กำหนดว่าคิดหนอ คิดหนอ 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 จิตมีทั้งหมด 221 ดวง พอเลิกคิดเรื่องนี้แล้ว การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน มันจะมีเรื่องใหม่ให้คิดต่อ พอคิดต่อก็ให้ภาวนาอีกว่า คิดหนอ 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 ตามรู้ดูจิตเรียกวิปัสสนากรรมฐาน ถ้านั่งแล้วแนบนิ่งสนิทเรียกว่าสมถกรรมฐาน สมถะ แม่ชีเรียนสายสมถะมานะคะ แต่ว่าครูบาอาจารย์แม่ชีไม่ได้สอนให้ หลับตานั่งเจริญวิปัสสนาด้วย อาการสงบ แต่ให้ดูอารมณ์ของแม่ชีดูแลญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม บางท่านวิกลจริต ให้อยู่กับคนวิกลจริตว่าเนี่ยเขาไม่ใช่ลูกเรา เขาไม่ใช่พี่น้องเรา เราดูแลเขาได้มากแค่ไหน นี่ธรรมชาติเนี่ย ถ้าเป็นลูกหลานร้อง ยังไงเราก็ต้อง ไปดูใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเราจะดูไหม เพราะเขาไม่ใช่ลูกหลานเรา อารมณ์ของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จะได้มากหรือได้น้อยนะคะ ท่านตามดูตามรู้ไว้นะคะ แต่นี้กรรมเล็กกรรมน้อยมันส่งผลมาว่า พอจะเจริญกรรมฐานก็จะป่วย จำไว้นะคะว่าอาการป่วยไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นกรรม เป็นกรรมส่งผลมา ในพุทธกาลก็มีนะคะว่า พระจักขุบาลเดินเหยียบแมงเม่า ภิกษุทั้งหลายเห็น ก็นำความไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระ จักขุบาลล่วงแล้วซึ่งศีล พระพุทธองค์จึงกล่าวแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พระจักขุบาลในอดีตชาติที่ผ่านมาท่านเป็นหมอรักษาตา รักษาตาใครเนี่ยหายหมด แต่มีหญิงที่เป็นเศรษฐีนางหนึ่งเนี่ยตาบอด มีสมบัติมาก ได้บอกกับพระจักขุบาลว่าถ้ารักษานางหาย นางจะแบ่งสมบัติที่มีอยู่เนี่ยให้หมอตาครึ่งหนึ่ง พอ3 วัน พระจักขุบาลไปดูนะคะ ไปดูยอมผู้หญิงคนนี้ ด้วยความโลภอะค่ะ หายแล้ว บอกกับหมอตาว่ายังไม่หาย หมอตารู้ว่าหายแล้ว แต่ว่าไม่ยอมบอกว่าหายแล้ว ด้วยความโกรธนะคะ เลยไปทำยา แล้วให้หยอดใหม่ ด้วยโทสะตรงนี้ค่ะ ด้วยโทสะตรงนี้ ตรงที่ไปทำยา มีเจตนาให้นางตาบอด พอนางหยอดไปแล้วตาบอดเหมือนเดิม ในภพนั้นชาตินั้น พระจักขุบาลไม่ได้ใช้กรรม พอท่านมาบวช พอท่านมาพบพระพุทธเจ้า ท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า มีความเพียรที่จะ บรรลุพระอรหันต์ให้ได้ ท่านก็เลยภาวนาว่า ตราบใดที่ชีวิตท่านจะมีอยู่ ในขณะหลับนอน ท่านจะไม่หลับตา ท่านจะไม่เอนหลังลงนอน แล้วสภาพของชีวิตมนุษย์เนี่ย ถ้าง่วงแล้วไม่หลับตา มันทำให้ตาท่านบอด แรงกรรมที่ท่านมีเจตนาต่อผู้หญิงคนนั้นส่งผลมาเป็นกรรมทำให้ท่านภาวนาว่าจะไม่หลับตา ชัดเจนไหมคะ พอท่านภาวนาไว้แล้ว ในที่สุดท่านก็ตาบอด แต่เมื่อท่านตาบอดนี้ท่านสำเร็จพระอรหันต์นะคะ พระจักขุบาล คือ15 วันเนี้ยเอาให้ได้เต็มที่ อย่างที่หนึ่งเราบวชให้ พระเจ้าแผ่นดิน ในขณะที่เราบวช 15 วัน เราอาจจะนิ่งเพียงวินาทีเดียว ก็ถือว่า กายเราเนี่ย เป็นมนุษย์สมบัติและนาทีเดียวนะ แม่ชีเจริญกรรมฐานมาทั้งหมด 15 ปี รวมความนิ่งทั้งหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ถึง 45 นาทีเลย 15 ปีนะคะ แต่รู้สิ่งที่มากระทบใจรู้ตลอดเวลา แต่ว่าไม่ตามไปโกรธ ไม่ตามไปโลภ ไม่ตามไป ให้เกิดความหลง แล้วก็สภาวะธรรมที่จะเกิดขึ้นกับพวกท่านทั้งหลายเนี่ย มีสภาวะธรรมจากการเกิด คือความกำหนัดมาแน่นอน ตัณหานะคะ มาแน่นอน อย่างที่สอง ความเจ็บปวดทางร่างกายมาแน่นอน แม่อุ้มท้อง9 เดือน เราไม่เคยแผ่เมตตาให้กรรมที่เป็นแดนเกิดเลย เราไม่เคยอุทิศบุญให้กับกรรมที่เป็นชนกกรรมเลย พ่อแม่ร่วมกันจนกดเกิดเราเนี่ยเราไม่เคยอุทิศ แต่พ่อแม่จะได้ตอนที่พระอุปัชฌาย์ ให้กรรมฐาน เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ เราพ่อแม่เราได้ทันที แล้วอีก10กว่าวันที่เราจะไปปฏิบัติ ถ้าเรามีความเพียรปฏิบัติด้วยความเพียร ทำช้าๆนะคะ ช้าๆมีสติจดจ่ออยู่นะคะ กำหนดรู้ดูอารมณ์ที่เข้ามากระทบ อย่าไปดูเรื่องคนอื่น คนนี้นอนใกล้คนนี้คนนี้กลเสียงดัง ก็ทนค่ะ เพราะเขาจัดให้นอนใกล้อยู่แล้ว ก็ทนอย่ารู้สึกรำคาญ ถ้ารู้สึกรำคาญกรรมทันทีนะคะ ในที่นี้คงไม่ทราบว่า อาชีพอะไรก็แล้วแต่ ที่เลี้ยงชีพเรามาเราต้องแผ่เมตตาให้นะคะ ถ้าเราไม่แผ่เมตตาให้ มันจะส่งผลมาเป็นกรรมที่กาย ตอนนี้พอท่านบวชปุ๊บเนี่ยท่านรักษาศีล227ข้อปุ๊บ ถ้าท่านมีบุญที่สะสมมา ท่านก็จะไม่มีเวทนาในการปฏิบัติ แต่ถ้าท่านไม่เคยสะสมบุญตรงนี้มา แต่ว่าบุญที่ท่านมีเนี่ย เพราะเป็นโอกาสที่ท่านเลือกที่จะบวชกับ วัดที่ปฏิบัติธรรม อย่างจริงจังเนี่ย ท่านก็ต้องมีความเพียรนะคะ แล้วก็ความเพียรของท่านจะนำท่านไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า วันที่เปิดปฐมนิเทศนะคะ ในการบวช พอท่านไปบวชเสร็จเรียบร้อย กลับมาถวายพระพรในหลวง มารับใบประกาศนียบัตรว่าท่านบวชถวาย เป็นพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใบนี้ล่ะค่ะ จะประกาศ ทำให้โยมมีทางเดินในทางโลกมากมาย ทำให้โยมประสบความสำเร็จ แต่โยมต้องปฏิบัติให้ได้นะคะ ในขณะที่เป็นสงฆ์ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นความสำเร็จของชีวิต ถ้าปฏิบัติได้ แต่ถ้าปฏิบัติไม่ได้ มันเป็นความล้มเหลวของชีวิตนะคะ เพราะว่าในขณะที่เรานั่ง ตอนที่เป็นมหาสติเนี่ย เพราะว่าท่านมีศีล227 ท่านบริสุทธิ์อยู่ในศีล ท่านนึกถึงอารมณ์ที่ ลมหายใจที่เข้าออก ดูรูปนามที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา ท่านดูความเคลื่อนไหวของท้องอยู่ตลอดเวลา ถ้ายังไม่ปวด ท่านก็ไม่ต้องกำหนดปวด ไม่ต้องบังคับลมหายใจไปเรื่อยๆ ถ้าหายใจเข้า แล้วมันหนอไม่ทัน ก็ พอหายใจเข้าให้กำหนดพองหนอใช่ไหมคะ แต่มันหนอไม่ทันมันยุบก่อน ก็ให้กำหนดว่าพองกับยุบไปก่อน นะคะ พอช้าๆไปเรื่อยๆ สภาวะธรรม อารมณ์ของธรรมจะเกิดขึ้น เพราะว่ามีหลายๆหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราก่อนที่เราจะมาบวช บางคนมีความสุขดีก็มาบวชเพื่อถวายให้เป็นพระราชกุศล มีโยมที่บวชแล้วกับแม่ชีหลายๆครั้ง ทุกครั้งที่ผ่านมาบางท่านก็ ลืมคำที่แม่ชีบอกไว้ ก็เลยไม่ได้กำไรค่ะ ขาดทุน ออกมาก็ยังเหมือนเดิม ลดลงไปอีกนะคะ ความเป็นมนุษย์ลดลงไปอีก แต่ว่าถ้าเกิดท่านมีความเพียรที่จะปฏิบัติจริงๆ 15 วันนี้ถือว่าไม่น้อย เพราะวันหนึ่ง 18 ชั่วโมง อย่าเบื่อค่ะ เบื่อก็เป็นสภาวะธรรม